คุณผู้ชมเคยใช้ตู้เย็นยี่ห้อนี้ไหมครับ ASTINA Astina ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะมาเช็ครีเลย์ กดลวดสตาร์ทนะครับ ของคอมเพรสเซอร์ จะมีข้างล่างอีกข้างหนึ่ง งานออก สาย overload สองสายนี้ จำสีไว้นะ สีขาวอยู่ข้างล่าง ถอดรีเลย์ออกมา ทะเล นี่นะรีเลย์ สองขา โอเวอร์โหลด Overload สองข้างนี้แตก สงสัยร้อน ร้อนแล้วมันกรอบนะฮะ ก็เลยแตกไป ใส่รันต่อตรงนะฮะ นี่ ต่อตรงกับขั้วนี้เลย ขั้วนี้เลย สายสตาร์ทสายข้างล่างนะฮะ จะเข้ามานี้แล้วก็ผ่าน นี่นะครับ เข้ามานี้แล้วก็ผ่าน อีแผ่นเนี้ย แผ่นเซรามิกมั้ง คล้ายๆเซรามิก ก็ผ่านขั้วนี้นะฮะ อันนี้คือขั้วรัน ขั้วสตาร์ท จะถอดมาดู นี่ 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 มันแตกนะครับคุณผู้ชม เราไปซื้ออะไรจากเจ้านี้มานะ มันมี2ขา3ขา4ขา แต่2ขาแบบด้านข้างอย่างนี้ไม่มีนะฮะ ที่เป็น2ขาด้านข้างอย่างเงี้ย ไม่มีนะ มีแต่เนี่ย มีแต่3ขา ลองแกะดูข้างในกันว่าวงจรเหมือนกันไหม ข้างในจะเหมือนกันหรือเปล่า สาย5ต้องต่อตรงนะฮะ ไม่ใช่นะครับนี่ วงจรไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองใส่ดูนะ ใส่5ต่อตรง ใส่เข้าไปก่อน อะไรอ่ะ สายสตาร์ท เข้าเซรามิก สายนี้ต่อคอมเพรสเซอร์
จะให้ดู
เดี๋ยวเราก็จะปิดรูกัน นี่ overload ซื้อมาใหม่
ใส่เข้าไปในนี้
หน้าตาเหมือนกันไหมเนี่ย
เข้าไปนะ
เหมือนกันนะครับ ใส่ overload ก่อน
โอ้
ขั้วบน
เสร็จแล้วยังไงต่อตรงกลางหนึ่งครั้ง แล้วก็เอาจากนี้
ใส่เส้นสตาร์ท ใส่เส้น run
เอาขาไว้ก่อน อ่ะ
อืม
แล้วไงต่อนะ
ใส่เส้น overload
นี่
อืม เบาๆนะ
ลองเสียบไฟดู เดี๋ยวจะเสียบไฟฝั่งนี้ แล้วก็จะฟังเสียงฝั่งนี้ คุณผู้ชมฟังเสียงไว้นะ แน่ทำงานแล้ว เดี๋ยวแอร์เราก็จะ แอร์ตู้เย็นเราก็จะ เย็นนะฮะ วันนี้เปลี่ยน cap ด้วยนะ เปลี่ยน cap run ด้วย Capacitor run Cap 100 ไมโครฟาราด 160 โวลต์ ไปซื้อร้านมา หน้าตาไม่เท่ากัน 88 ถึง 108 ไมโครฟารัด 220 โวลต์ ใช้แทนกันได้นะครับ ตัวนี้รุ่นเก่าแล้วหายากยาก นี่ครับ ขั้วมันใหญ่กว่า ใส่ไม่เข้านะครับ คือห้อยตรงแต่งอยู่อย่างเงี้ย เสียบไฟละ โอเค เย็นแล้ว